นี่ค่ะผลคูณคาร์ทีเซียน นิยามอ่านสักนิดหนึ่งก่อนก็ได้ อ่านแบบอาจจะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องไปกังวลใจกับมัน นิยามบอกว่ากำหนดให้เซต A และเซต B ผลคูณคาร์ทีเซียนต้องมีสองเซต ใดก็ได้ มีสมาชิกเป็นอย่างไรก็ได้ ผลคูณคาร์ทีเซียนของ A และ B ของผลคูณคาร์ทีเซียนของ A และ B เขียนแทนด้วย A คูณ B แบบนี้ A A ก่อน A และ B A คูณ B ถ้า B และ A ถ้าวันไหนบอกว่า B และ A ก็คงจะเขียนว่า B คูณ A แสดงว่าตัวนี้มีความสำคัญในการกล่าวถึง เป็นตัวตั้งมีผลนะคะ ต่อไปคือเซตของคู่อันดับสำคัญมากๆเลยคือเซตถ้าไม่เขียนอยู่รูปเซตแบบเมื่อสักครู่นี้ผิดทันที มีสมาชิกทุกตัวเป็นคู่อันดับ นั้นถ้าสมาชิกไม่ใช่คู่อันดับก็ผิดรูปแบบของคำว่าผลคูณคาร์ทีเซียนอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็จะอยู่รูปของคู่อันดับ เอ บี A มาจากไหน โดยที่ A มาจากเซต A ซึ่งเป็นตัวแรก นั้นถ้าเป็น B คูณ A A ก็ต้องมาจากเซต B สมาชิกตัวหน้าก็ต้องมาจากเซต B และ B ต้องมาจากเซต B เพราะว่าเขากำลังพูดถึงผลคูณคาร์ทีเซียน A และ B A คูณ B นั้นถ้าครูบอกเป็น B และ A ก็คือ B คูณ A A ก็ต้องมาจาก B B ก็ต้องมาจาก A เพราะฉะนั้นลำดับของเซตที่กล่าวถึงผลคูณคาร์ทีเซียนตรงนี้มีความสำคัญยิ่ง เขียนในรูปของเซตแบบบอกเงื่อนไขจะมองแล้วได้ชัดเจน นี่คือข้อความที่อธิบายมาจากคำนิยาม ผลคูณคาร์ทีเซียน A และ B เขียนแทนด้วย A คูณ B ในบางครั้งครูอาจจะใช้คำว่า A คูณ B เพราะต้องการให้เรียนเห็นภาพของการเขียนเลย พูด A และ B เราต้องมาตีความอีกนิดหนึ่ง เซตของคู่อันดับ A B โดยที่ A มาเป็นสมาชิกของเซต A แล้วก็ B เป็นสมาชิกของเซต B ครูขอเขียนเพิ่มเติมเพื่อเรียนนั้นได้เห็นการเปรียบเทียบและต้องจดจำว่าครูนะ ถ้าเป็น B คูณ A B คูณ A ก็จะเป็นเซตของคู่อันดับ A B คำว่า A B ไม่ได้หมายความว่า A ต้องมาจากเซต A ไม่ใช่ A หมายถึงสมาชิกตัวหน้า โดยที่ A ต้องเป็นสมาชิกของเซตพร้อมกัน B และสมาชิกตัวหลัง B ต้องเป็นสมาชิกของเซต A อ่ะต้องการให้เรียนเห็นการเปรียบเทียบว่าถ้าวันไหน A คูณ A จะเป็นอย่างไร ถามว่าถ้าเกิดเราจะมีผลคูณคาร์ทีเซียน A และ A ได้ไหม ได้ A และ A ได้ไหม ได้ บางทีอาจจะเรียกว่าผลคูณคาร์ทีเซียนของเซต A ก็หมายถึง A คูณ A บางทีก็อาจจะกล่าวความว่าผลคูณคาร์ทีเซียนใน A ก็หมายถึง A คูณ A นั้นถ้าเราพูดเชิงนิยามแบบประโยคบอกเงื่อนไขพร้อมกันสิคะ สมาชิกของคู่อันดับ เอ บี โดยที่ A มาจากเซต A และ B มาจากเซต A ก็แสดงว่าทุกอย่างมาจากเซต A หมด ลองแอบคิดต่อเล่นๆว่าถ้าผลคูณคาร์ทีเซียน B และ B ผลคูณคาร์ทีเซียนของ B ผลคูณคาร์ทีเซียนในเซต B ก็ยังคงเป็นเซตของคู่อันดับ เอ บี โดยที่ A เป็นสมาชิกของเซต B และ B เป็นสมาชิกของเซต B อ่ะนี่เข้าใจมันดี ต่อไป ข้อสรุปเกี่ยวกับผลคูณคาร์ทีเซียน ตรงนี้ครูไม่อยากให้เรียนท่องจำหรือให้เรียนอ่านตั้งแต่แรก แต่ให้เรียนรู้ว่าเมื่อนักเรียนเรียนแล้วเนี่ยจะต้องเกิดความรู้ความเข้าใจเมื่อเรียนแล้ว ต้อง เกิดความเข้าใจ ว่า ไม่อ่าน นะคะ ไม่อ่าน ให้เรียนสังเกตว่า เมื่อในขณะที่เราจะเรียนต่อไปนี้ให้เรียนสังเกตว่าถ้าเรามีจำนวนสมาชิก A เรามีจำนวนสมาชิก B จำนวนสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเซียนมันเท่าไหร่ให้เรียนสังเกตว่ามันเกิดขึ้นได้ไงมันมีตัวตนมาจากอะไรให้เรียนสังเกต ถ้าผลคูณคาร์ทีเซียน A B เป็นเซตว่าง มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันจำเป็นต้องเป็นแบบนี้ไหม ผลคูณคาร์ทีเซียน A และ B เท่ากับ A และ C แสดงว่ามันต้องมีอะไร ที่ทำให้เกิดผลคูณคาร์ทีเซียน A และ B กับ A และ C เท่ากันได้ มันจำเป็นต้องมีนู้นนี้ไหมหรือมันมีเท่านี้ก็ได้ นี่คือสิ่งที่เรียนต้องได้จากการทำแบบฝึกหัด นักเรียนก็สังเกตเห็นว่าเวลาที่เขาถามความรู้ความเข้าใจนักเรียนเขาไม่ถามหรอกว่าผลคูณคาร์ทีเซียน A และ B ข้อใดถูกต้องคือข้อใดใช่ไหมอันนั้นคือการกระทำแต่เรียนทุกครั้งต้องเกิดความคิดรวบยอดต้องเกิดข้อสรุปต้องเกิดความเข้าใจนั่นคือนักเรียนต้องรู้เองจากตรงนี้ห้าข้อนะคะงั้นถ้า A เป็นเซตอนันต์ล่ะผลคูณคาร์ทีเซียนนักเรียนจะ ทำแล้ว เป็นอย่างไร อ่านักเรียนจำไว้นะอ่าเราไปเริ่มทำตัวอย่างที่สองกัน อย่างที่สองกัน ผลคูณคาร์ทีเซียน ข้อหนึ่งบอกว่า A และ B A คูณ B นะคะ A คูณ B นั่นในหลักการก็คือหลักการคิดก็คือเราจะเอาสมาชิกตัวหน้าของ A จับคู่กับสมาชิกทุกตัวของ B เราจะเอาสมาชิกตัวหน้าของ A ตัวแรกจับคู่กับทุกตัวของ B อันนี้เรียกว่าการจัดระเบียบ แต่เนี่ยมนุษย์ทำอย่างนี้ได้ไหมได้ การจับคู่เนี่ยจะจับในรูปแบบใดก็ได้ เช่นเอาตัวนี้ไปจับคู่กับหนึ่งตัวตรงนู้นได้ แต่การวางแพทเทิร์นที่มันเป็นระเบียบขาดตกบกพร่องตกหล่นไม่ครบมันก็จะน้อยลงนะคะ เอาล่ะ มันคือเซตของคู่อันดับที่มาจาก A ศูนย์ จับคู่กับ B ศูนย์ A ศูนย์ ตัวเดิมแต่จับคู่กับ A จับคู่กับสมาชิก B ตัวคือ สี่ หนึ่งตัวของ A ไปจับคู่กับทุกตัวของ B ได้ สอง เพราะ B มี สอง ต่อไปตัวถัดไปของ A คือ ห้า ไปจับคู่กับทุกตัวของ B อีกนะ ไม่ถือว่าซ้ำ ไม่ถือว่าเป็นคู่อันดับเดียวกัน เพราะสมาชิกตัวหน้าของ A เราเปลี่ยนใช่ไหมคะ ห้า ศูนย์ แล้วก็ ห้า สี่ เสร็จแล้วค่ะ ผลคูณคาร์ทีเซียน A และ B ผลคูณคาร์ทีเซียนของ A และ B จะทำหน้าที่เป็น universe ของความสัมพันธ์ของเราในวันข้างหน้า และข้อสุดท้ายที่บอก A เป็นเซตอนันต์ B เป็นเซตจำกัด การจับคู่จะเป็นยังไง มันจึง มันจึงไม่สามารถเขียนผลคูณคาร์ทีเซียนได้ครบหมด แล้วเราค่อยมาใช้งาน นั้นเราต้องอาศัยความเข้าใจ อาศัยจินตนาการ อาศัยการมอง เข้าไป เพราะบางครั้งจะให้เราเขียนทั้งหมดเราคงเขียนไม่ไหวและเขียนไม่ได้ นั้นในขณะที่เรากำลังทำตั้งแต่ก้าวแรก ให้เรียนทำแล้วเกิดข้อคิด เกิดข้อสรุป เกิดข้อสังเกต เพื่อวันที่เราต้องเขียนผลคูณคาร์ทีเซียนแบบไม่ครบ ได้ดึงเอาความเข้าใจตรงนี้ออกมาใช้นะ เอาใหม่ข้อสอง ผลคูณคาร์ทีเซียนของ B และ A หรือ B คูณ A เซตของคู่อันดับ สมาชิกตัวแรกของ B จับคู่กับทุกตัวของ A นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไป ศูนย์ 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 ห้า แล้วก็ สี่ ศูนย์ แล้วก็ สี่ ห้า เราเกิดผลลัพธ์ที่ถูกต้องของผลคูณคาร์ทีเซียน A และ B และ B และ A เรียบร้อยแล้ว ครูพูดง่ายๆ A คูณ B กับ B คูณ A นักเรียนสังเกตเห็นอะไรที่น่าสังเกตเป็นจุดสังเกตของ A คูณ B กับ B คูณ A เน้นเห็นอะไรตรงนี้ ได้อะไรการมองเห็นได้อะไร หนึ่งเห็นอะไรคะจำนวนสมาชิก หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ได้จากการนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่านะ เท่ากัน เพราะฉะนั้นผลคูณคาร์ทีเซียนของ A คูณ B พูดง่ายๆกันนะ กับ B คูณ A มีจำนวนสมาชิกเท่ากัน เพราะมันเกิดจากการหนึ่งตัวมันจับคู่ทุกตัว มันก็ต้องจับคู่ครบกัน โอเค ข้อสอง เห็นอะไรอีกคะหนึ่ง มีจำนวนสมาชิกเท่ากัน อะไรอีก ถามว่ามันเป็นเซตที่เท่ากันไหม มันเป็นเซตที่เท่ากันไหมคะ ไม่ เพราะตัวหน้าเป็นตัวนี้กับทุกตัวตัวนู้น กับตัวหน้าตัวนู้น กับทุกตัวตัวนี้ โอกาสที่มันจะมีสมาชิกตรงกัน ก็เป็นไปได้ และเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ มันมีตัวที่เหมือนกันมีไหม มีสมาชิกที่เหมือนกันมีไหม มี มีคืออะไร
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ เหมือนกัน นั้นตรงนี้มักจะเป็นคำถามที่ถามว่านักเรียนมีข้อสรุปเนี่ยมีข้อสังเกตไหมว่าผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B พี่บอกมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน อ่า A คูณ B intersect B คูณ A ได้อะไร ได้ศูนย์ศูนย์นะอันนี้นะหน้านี้นะคะ นะ เซต A เซต B นี้ได้ศูนย์ศูนย์ แสดงว่าคำถามที่จะถามแน่ๆคำถามนี้เป็นคำถามไฮไลท์ เป็นคำถามมองไปถึงข้อสรุปที่เรียนได้ ว่าผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B intersect B คูณ A ได้เท่าไหร่ ได้อะไร ได้อะไรเนี่ยไม่ค่อยถามเพราะคำถาม มันชี้นำไม่ใช่คำตอบมันชี้นำให้นักเรียนอ๋อนี่ใช่นี่ใช่ มักจะถามว่ามีจำนวนเท่าไหร่มันปิด สมาชิกแต่ละตัวถ้านับไม่ครบก็ผิดไปเลยใช่ไหมคะอ่ะเรียนเห็นอะไรคะ เรียนจะทำได้ยังไงคะเรียนจะทำได้ในการเรียนต้องเขียนผลคูณเช่น A คูณ B B คูณ A แล้วมาดู อันนั้นคือขั้นพื้นฐาน ใครเห็นอะไรไหมคะว่าถ้าเราไม่ต้องเขียน A คูณ B แล้วไม่ต้องเขียน B คูณ A แล้วค่อยดูว่า intersect กันได้อะไร สังเกตไม่ตอบ ให้เรียนสังเกตว่าถ้าเราไม่ต้องทำขั้นพื้นฐานเสียเวลาไหมคะถ้าเราต้องทำเสียเวลาถ้าไม่เจอเลย โอ้หมดแรงไปตั้งเยอะหรือถ้าเจอ ก็กว่าจะเจอ มันมีวิธีมันมีข้อสังเกตทิ้งเอาไว้ ข้อสามมีอะไรอีกคะที่เรียนเห็นได้ หนึ่งน่าสนใจข้อสอง เมื่อทำแล้วต้องตั้งสังเกตข้อสองให้เกิดแนวความคิดการกระทำอย่างง่ายสะดวกรวดเร็วถูกต้องให้ได้ข้อสองไม่ตอบ ข้อ ซึ่งไม่ใช่วิธีที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ซึ่งวิธีที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ได้ก็จริงแต่มันทำไมลูก มันช้าโอเคนะข้อหนึ่งเห็นสังเกตเห็น แต่ที่อยากพูดอีกนิดหนึ่งก็คือ A คูณ B ไม่เท่ากับ B คูณ A แน่ๆใช่ไหมโอเคเนาะอ่ะถ้าเราสังเกตได้ตรงนี้ ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสอง บางทีมันหลอกตาเราอารมณ์หรือความกลัวความหวาดระแวง แล้วจนทำให้เราผิดพลาดไปเลยเช่นเรานึกว่า B เป็นเซตว่าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้รูปแบบการถามตัวเองว่าขณะนี้จำนวนสมาชิกของเซต B มีเท่าไหร่ อุ้ยโทษ จำนวนสมาชิกของเซต B มีเท่าไหร่ มีหนึ่งตัวแสดงว่า B เป็นเซตว่างไหม แสดงว่า B ไม่ใช่เซตว่าง เมื่อ B ไม่ใช่เซตว่างแสดงว่า B มีตัวไปจับคู่กับเซต A ไหมมีก็คือตัวที่กำลังเห็นอยู่นั่นแหละ มันจะเป็นก้อนขี้หมาขี้แมวอะไรก็ช่างมันอ่ะเพราะนั้นผลคูณคาร์ทีเซียนของ A คูณ B ได้อะไรคะ สมาชิกของ A ตัวแรกคือสองไปจับคู่กับสมาชิกทุกตัวของ B คู่อันดับ สองเซตว่าง เขาไม่ได้กำหนดว่าสมาชิกจะต้องมีตัวตนหรือมีคุณสมบัติเป็นตัวเลขอะไรนะคะ สี่ เซตว่าง หกเซตว่าง หมดไหมหมดเนาะอ่า นักเรียนเห็น ข้อสังเกตอีกเห็นเอา B คูณ A เสร็จก่อน B คูณ A สมาชิกตัวแรกของ B จับคู่กับสมาชิกทุกตัวของ A สมาชิกตัวแรกของ B จับคู่กับทุกตัวของ A อ่ะ ทำเซต A และเซต B ใดๆของตัวอย่างนี้ ได้ข้อสังเกตอะไร นักเรียนยังคงข้อที่หนึ่งอยู่ไหมคะว่าจำนวนสมาชิกของเซต A คูณ B เท่ากับจำนวนสมาชิกของเซต B คูณ A สาม ไปจับคู่หนึ่ง หนึ่งมาจับคู่สามผลลัพธ์ก็ต้องทำไมกัน
ไม่เท่า
จำนวนก็ต้องเท่ากันจำนวนมันก็ต้องเท่ากันสามไปจับคู่หนึ่งหนึ่งไปจับคู่สามเนาะจำนวนเท่ากันแต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมอยู่ก็คือผลคูณคาร์ทีเซียน A และ B ยังคงมีสมาชิกไม่เหมือนกันทั้งหมดของ B และ A แสดงว่าอันนี้ คงที่เลยผลคูณคาร์ทีเซียน A และ B B และ A ไม่เท่ากันแน่ สาม สาม ถามว่าผลคูณคาร์ทีเซียน A และ B intersect B และ A ได้เท่าไหร่
ไม่มี
ได้เซตว่าง ไม่มี แต่สัญลักษณ์ที่เราต้องตอบคือคำว่าเซตว่าง เริ่มตอบคำถามข้อสำคัญตรงนี้ของครูจากข้อที่แล้วข้อหนึ่งข้อสองได้แล้ว เพราะฉะนั้นเช่นเดิมค่ะถ้าเราต้องหาผลคูณคาร์ทีเซียน A และ B เสร็จ หาผลคูณคาร์ทีเซียน B และ A เสร็จแล้วมา intersect กันเราได้ผลลัพธ์แน่นอนคือเซตว่าง หรือได้ศูนย์ศูนย์ ช้าเสียเวลาขี้เกียจไม่แม่นยำ มันต้องมีวิธีเทคนิคของมัน สังเกตเองนะสังเกตเองเนาะ สี่ สี่ มีอะไรไหมคะ ที่จะเป็นข้อสังเกตของเราได้ มีไหมอ่ะถ้าไม่มีก็หรือวันไหนมีก็ให้มาเติมนะ นี่คือเมื่อเรียนจบเราได้ข้อสรุปเดี๋ยวข้อสรุปของเราเนี่ยเขียนภาษาง่ายๆเขียนภาษาเข้าใจมันจะถูกไปอยู่ตรงที่เขาบอกว่าอะไรนะ ข้อสรุปของผลคูณคาร์ทีเซียนตรงที่ครูตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวเรียนไปดูข้อสรุปเกี่ยวกับผลคูณคาร์ทีเซียนแต่เขาเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้ชัดเจนแต่เราเขียนเป็นความรู้ความเข้าใจของเรา โอเคเนาะอ่ะไปต่อนะคะ แบบฝึกหัดที่สองการบ้านค่ะ เน้นทำเลยนะคะแล้วเดี๋ยวข้อสรุปที่เราพูดเมื่อกี้เนี้ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นพร้อมกับเราจะมีความเข้าใจคำว่าผลคูณคาร์ทีเซียนได้เป็นอย่างดีเลย